สำหรับรางวัล Corporate of the Year ต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ที่เชื่อว่าตัวเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราช่วยผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จจำนวนมากพอ และได้นำแนวคิดนี้มาสร้างธุรกิจ Network Marketing ธุรกิจขายสินค้าแบบเครือข่ายที่ใหญ่ระดับ Top ไฟว์ ของไทยค่ะ และยังเป็นบริษัทที่ใช้โมเดลธุรกิจนี้เพียงรายเดียวที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยใช้เวลาแค่ เจ็ด ปีเท่านั้นนะคะ The People ขอมอบรางวัล Beyond Success for Life Award ให้กับบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนค่ะ Success More Being จำกัดมหาชนนะคะ เป็นบริษัทที่มีเป้าหมายสร้างธุรกิจที่เป็นฮีโร่ในการสร้างแรงบันดาลใจ และโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ Success นะคะ ขอเชิญคุณนพกิจนิธิเลิศวิจิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Success More Being จำกัดขึ้นรับรางวัลค่ะ และโอกาสนี้นะคะขอให้คุณนพกฤษช่วยกล่าวอะไรเล็กน้อยสำหรับรางวัลนะคะ อีกภาพหนึ่งนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรนะครับบริษัทซัคเซสมอร์ บีอิ้งค์ จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจแบบ Network Marketing ทั้งในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีสาขาอยู่ใน เอ อี ซี และเอเชียอีก เจ็ด ประเทศ เราก็จะเป็นตัวแทนของธุรกิจแห่งผู้คนนะครับ โดยวาง ดี เอ็น เอ ไว้ว่าเราเป็นธุรกิจที่เป็นรูปแบบแบบเมตตาทุนนิยม นั่นหมายถึงว่าประกอบการให้มีกำไรแต่ว่าก็มีความเมตตากับผู้คนด้วย ภายใต้พันธกิจเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ดีขึ้นและยกระดับสังคมให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เราออกแบบคุณค่าในการตอบสนองและส่งมอบความปรารถนาที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยสี่ความมั่นคงความรักสถานภาพทางสังคม การบรรลุศักยภาพแห่งตนผ่านการค้นพบชีวิตที่มีความหมายนะครับ ภายใต้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือ เราจะมุ่งเน้นการทำให้คนแต่ละคนพึ่งพาตนเองได้ ไปสู่ระดับที่พึ่งพาซึ่งกันและกัน เพื่อสามารถสร้างพลังผนึกที่ยิ่งใหญ่ในการยกระดับชีวิตของครอบครัว กลุ่มคนทีมงานสังคมชุมชน และประเทศชาติรวมถึงองค์กรของทุกๆคนด้วย ภายใต้ระบบการพัฒนาคนที่มุ่งเน้นมุ่งเน้นในการพัฒนาทั้ง mindset skill set แล้วก็ leadership เพื่อทำให้ผู้คนสามารถมีคุณลักษคุณลักษณะของการเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้น รวมถึงมีความสามารถที่สูงขึ้น เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตทั้งแบ่งปันและบริหารในสี่ทรัพยากรสำคัญนั่นก็คือเวลาพลังงานปัญญาและความมุ่งมั่น ในการช่วยกันยกระดับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไปสู่การทวีคูณความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นในระดับถัดไป โดยให้ทุกคนใช้ปรัชญาชีวิตสองข้อหลักนั่นก็คือชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนถ้าตัวคุณไม่เปลี่ยน เมื่อคุณช่วยผู้อื่นให้สำเร็จมากพอ คุณก็จะสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้น ครับปรบมือได้นะครับปรบมือได้
ขอบคุณมากค่ะ
เราเป็นองค์กรเล็กๆที่มีความฝันมีไฟปรารถนาอันแรงกล้าและล้ำลึกที่ยิ่งใหญ่ ที่จะยึดมั่นในภารกิจเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น ยกระดับสังคมให้ดีขึ้น ขอบคุณ The People ที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำมาตลอด สิบเอ็ด ปี ถือว่ารางวัลที่ได้ในวันนี้เป็น Corporate of the Year เนี่ย เป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เรามีแรงปรารถนามากยิ่งขึ้นหลายเท่าตัว ในการที่จะไปสร้างเรื่องราวรวมถึงทำเรื่องราวของเราให้ดีขึ้น นั่นคือ Create Success More Own Story ให้มันมีความหมายที่ยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และโอกาสนี้ขอส่งมอบกำลังใจให้ผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ จงมีความเชื่อมีความหวังที่ยิ่งใหญ่ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อยกระดับโลกใบนี้ ผู้คนในโลกใบนี้สังคมนี้ประเทศชาตินี้ รวมถึงสร้างโลกใบใหม่ที่สวยงามยิ่งขึ้นไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณนพกิจนิธิเลิศวิจิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Success More Being จำกัดมหาชน คุณจะไม่เปลี่ยนถ้าคุณไม่เริ่มต้นลุกขึ้นมาเปลี่ยนนะคะ คมมาก ๆ เลย